เมื่อคืนเลย พี่เอไลฟ์สดค่ะตอน4 ทุ่มกว่าๆขโมยขึ้นบ้าน
ค่ะ โอ้แล้วเห็นบอกครั้งที่2แล้วใช่ไหมพี่ตุ๊กกี้
แล้วพี่เอพูดเหมือนประหนึ่งว่า รู้นะว่าใคร
โอ้
แต่จะบอกว่าอย่าเอาชีวิตมาทิ้งที่บ้าน
ค่ะ
ที่นี่นอกจากผีแล้วยังมีสิ่งน่ากลัวเยอะแยะว่างั้นน่ะ
โอ้คุยกับพี่เอเลยดีกว่าไหมพี่เออยู่ในสายกับเราพี่เอคะ
พี่เออยู่ในสายค่ะ
สวัสดีครับลุงหยกตุ๊กกี้สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะพี่เอพี่เอรู้ตอนไหนว่าโจรขึ้นบ้านแล้วเขาได้อะไรไปไหมคะ
เมื่อวานเนี้ยพอดีถ่ายรายการอยู่นะฮะแล้วก็ประมาณสักเกือบทุ่มอ่ะก็โพเพอะครับ
ครับ
แล้วก็แม่บ้านเนี่ยเขาเข้ามาปล่อยสุนัขเพราะว่าจริงๆอ่ะต้องสับเวรกันปล่อยไง แล้วพอดีช่วงที่ปล่อยหมาเนี่ย ขโมยมันเดินเข้ามาแล้วเข้ามาถึงจะถึงหน้าบ้านพี่แล้วขึ้นมาข้างบนแล้วด้วยฮะแล้ว
เออ
คือเห็นเป็นตัวตัวเลยเหรอคะพี่เอ
ก็ เห็นเป็นคนเลยครับเห็นเป็นคนตอนนี้แม่บ้านเนี่ยเป็นผู้หญิงก็เลยตกใจ
ตก อืม
แล้วก็ตะโกนเรียกไอ้ใบตาลใบตาลก็คือฮีโร่ที่เคยลงหน้าหนึ่งน่ะ
ค่ะ
ที่กัดขโมยไปแบบเลือดสาดไปหมดเลยฮะ
โอ้โ
โอ้โ
บอก
ห
ฮ
ไอ้ตาลช่วยด้วยเร็วตาลช่วยด้วยเท่านั้นแหละพอไอ้ตาลมาแล้วเขาปล่อยคู่เมื่อวานเนี้ย อีกตัวนึงก็ดุมากเลยเป็น
อ๋อ
ค่ะ
เมียใหม่ของไอ้ตาล เชื่อไหมว่าเห็นบอกว่าวิ่ง
ทั้งผัวทั้งเมียเลยงานนี้ทั้งผัวทั้งเมียเลย
ทั้งผัวทั้งเมียเลยวิ่งกวดลงคันนาไปเลยอะครับ
โอ
อ๋อพี่เอกัดโจรจนเลือดอาบเลยคือตาลกัดโจรจนเลือดอาบแล้วได้ตัวโจรไหมคะพี่เอ
้
จริงๆเมื่อวานเนี้ยกัดไม่ทันเห็นบอกว่ากระโดดนะกระโดดตัวปลิวเลยขโมยอะฮะ
ค่ะ
แสดงว่า
แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อวานนี้ถ้าขโมยล้มหรือว่าเป็นอะไรเกิดขึ้นเนี่ยที่บ้านเนี่ยอย่างที่พี่ไลฟ์ไปแหละบอกว่ามันเอาตายแน่ๆเลยอะ
จบเลย
อ๋อ
อืม แต่ก็ไม่ได้อะไรไปใช่ไหมพี่
เพราะว่าดุมากครับบางแก้วในบ้านอันนี้แค่2ตัวนะตุ๊กกี้กับหยก
ค่ะ
2 ตัวเองนะแต่ถ้าที่บ้านพี่ยังมีเป็นโขลงเลยอะ
ค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โห
เพราะเมื่อวานนี้เกิดว่าดีว่ายังไงก็ไม่รู้แม่บ้านเขาเห็นบอกว่าแม่พี่อยากจะเข้ามาปลูกผักหรืออะไรก็ไม่รู้ก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งปล่อยนะเขาก็จะโทรรายงานตลอดอะไรเงี้ยฮะแต่
อืม ค่ะ
ค่ะ
ส่วนพี่อ่ะพี่ไม่ชอบให้ขังเขาก็จะเปิดบริเวณกว้างๆจะให้เขาเดินรอบบ้านอะไรอย่างเงี้ยเ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้
พราะไม่ชอบขังสุนัขเนี่ยสงสารเขา
ใช่ค่ะ เขาจะเครียด
เออ
ใช่ครับ
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรไปใช่ไหมพี่
ไม่ได้อะไรไปก็อย่างที่บอกนะคะจะเอาชีวิตมาทิ้งด้วยเนี่ยพี่พูดแล้วพี่ยังโมโหอยู่เลย
<chuckles>
เออค่ะ
จริงๆ
พี่เอจะแจ้งความไหมคะ
พี่ อือคืออะไรอือถอนหายใจ
ไม่ ถอนหายใจดีกว่า ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรเสียหายฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากแจ้งกับคนดูแล้วก็อยากแจ้งกับ
อืม
ให้ถึงเขาอะเพราะว่าจริงๆขโมยสมัยนี้ก็เล่น
ค่ะ
Facebook ด้วยนะ ที่พี่คิดน่ะแล้วก็น่าจะเป็นคนที่แบบรู้อะว่าอยู่แถวๆบ้านเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
อืม
แล้วพี่เอจะจัดการเรื่องนี้ยังไงพี่
จริงๆอะพี่มีกล้องวงจรปิดนะ มีไว้หมดเลยรอบบ้านเนี่ยครับแต่ก็เอาให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเตือนเขาไงเตือนเขาแล้วก็บอกว่าจริงๆอ่ะพี่ยังไม่อยากแจ้งความและไม่อยากอะไรแต่แค่อยากออกเสียงตามสายในหมู่บ้านก่อนเดี๋ยวจะ
อืม
ค่ะ
ให้เขาออกเสียงตามสายเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
น่าจะเป็นคนในละแวกนี้แล้วก็จะเตือนเขาว่าอย่าเข้ามานะเพราะว่ามันดุมาก
อืม
มันดุมากแล้วก็เอาชีวิตมาทิ้งแน่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่เอคะถ้าเกิดเขาฟัง
อืม
จ้า
อยู่เนี่ยพี่เออยากจะฝากบอกอะไรเขาคะเอาชัดๆเลยค่ะ
ก็อยากจะบอกนะครับว่าจริงๆแล้วอย่าได้คิดขโมยเขากินลักเขากินเลยมันไม่คุ้มค่าหรอก
อืม
ของที่ได้ไปเนี่ยสมมุติว่ามาได้ของมาไปแล้วก็มาซื้อข้าวไปฝากบ้านเนี่ย
เออ
คุณจะไปบอกกับลูกกับเมียคุณได้ยังไงว่านี่ข้าวพ่อไปขโมยมานะลูกพ่อเป็นมิจฉาชีพมาเมื่อคืนเนี่ยพ่อไปได้จากบ้านไชยามานะด้วย
เออ
คงบอกกับลูกคงกินกันไม่สนิทใจหรอกทำงานที่มันมีอาชีพสุจริตดีกว่า
อ๋อ
ในช่วงนี้นะพี่จะบอกเลยว่ามันเป็นช่วงหน้าฝน
ค่ะ
มันจะมีคนที่แทงกบแทงเขียดหาปลาอันนั้นน่ะเป็นอาชีพสุจริตจริงคุณหากินไปเถอะมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแล้วมันอาจจะลำบากหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ยังดีกว่าที่มาเอาของในบ้านเขาไป
แล้ว
แล้วดีไม่ดีเนี่ยอย่างที่
อืม
มาตายด้วยนะมาตายในบ้านคนอื่นนะ
บอกเลยครับว่ามัน เสี่ยงมันเสี่ยงมากเลยแล้วในบ้านแถวบ้านเนี้ยนะฮะตอนนี้ขโมยขโจรเยอะมากพี่ถึงได้บอกว่าพี่ก็ต้องปล่อยหมา
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พี่ต้องปล่อยจริงๆครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยฮะ
อ๋อ
อ๋อค่ะๆขอบคุณพี่เอด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะเห็นว่าเจอครั้งที่2แล้วด้วย
จ้า
อืมพี่เอสู้ๆนะคะ
ค่ะ
จ้าขอบคุณตุ๊กกี้กับน้องหยกนะจ้าขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่เอค่
ค่ะขอบคุณค่
นะครับ
ะเราก็ระมัดระวังเนาะ
ะ ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ทราบว่าเขาจะมาเมื่อไหร่แต่ทั้งนี้นั้นคือฝากบอกโจรด้วยพี่เอบอกนะว่าที่บ้านหมาดุมาก <chuckles>
อืม โอ้โฮก็เห็นว่ากัดจนเลือดออกเลยอะพี่ตุ๊กกี้แต่ก็ยังจะดิ้นรนหนีออกไปได้นะ
อืมนี่แหละนี่แหละ อืม